เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผมจำเป็นต้องพูดและผมอึดอัดใจมากแต่โดยอุดมการณ์และหลักการในชีวิตผมแล้วผมจำเป็นต้องพูดเพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับตำรวจหลายคนซึ่งผมรู้จักดีพอสมควรอาจจะไม่ถึงขั้นสนิทสนมกันมากแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเคยมีการพูดคุยกันในหลายๆเรื่องและผมก็ต้องยอมรับว่าผมเนี่ยเคยสนิทสนมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันคือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรสมัยที่ท่านกำลังต่อสู้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและผมก็หนุนหลังท่านเพียงแต่ว่าช่วงหลังการเมืองมันแรงท่านไม่อยากจะแสดงความใกล้ชิดอะไรกับผมท่านก็เลยบล็อกไลน์ของผมไปซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าท้ายที่สุดท่านก็ได้ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วแต่เผอิญเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับตำรวจและมันเกี่ยวข้องกับหลักการของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมจำเป็นต้องพูดในอนาคตซึ่งก็เกี่ยวข้องกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเช่นกันแต่ผมยอมรับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง